สวัสดีท่านผู้ชมกันด้วยนะครับวันนี้ก็มาอยู่กับผมนะมิสเตอร์สาวสุดยาวนะครับ เราวันนี้ก็มา ในเกม Minecraft ในโหมด ฮาร์ดคอร์กอไก่ไม่ใช่ละโอ้ยมันหนัก เพราะว่ามันแหลกมากเลยไม่เป็นไรอันนี้ คนเดี๋ยวเขาแบบ นะ แล้วก็ต้องอย่างนี้ขอขดเต็มไว้ก่อนเลย เตรียมไว้มีแกะไว้ข้างบนนะ อ่าสิบเอ็ดอันพอ พอแล้ว อ่ะอ๋อ นะ ไป ไป อืมสองสองจุดแปดเก้าไม่เอาเอาใกล้ดีกว่าเพราะว่าเดี๋ยวมันจะแหลกเกินไปนะ พอเหมือนนี้เป็นไรก็ไม่โอ้โห เดี๋ยวมาฝากไว้ก่อนนะ ไอ้ยะ ศีรษะ เอ้ยจะโอ้โหทำไมมันแต่ว่ามัน เอสได้ ไม่เป็นไร จะใช้มือก็ได้นะ สักครู่สักครู่ ถามว่าผมเล่นในโหมดอะไรนะครับเล่นไม่ใช่ในโหมดอะไร เล่นในเวอร์ชันอะไรนะครับ เล่นในเวอร์ชันหนึ่งจุดห้าจุด หนึ่งวะอ่าหนึ่งจุดห้าจุดหนึ่งนะครับ ไป โอ้ย มือหลุดหลุดมือ สักครู่ ฮาร์ดคอร์ต้องรีบครับไม่รีบไม่ได้ครับ เรายังไม่ได้ซื้อตัวแท้มาเลย skin แท้มาไม่ได้ไม่ผมไม่อยากจะซื้อเพราะว่า ผมไม่ค่อยได้เล่นครับ Minecraft เนี่ย ซึ่งผมไม่ค่อยได้เล่น นะ แต่ก็ถ้าจะเล่นนะจะเล่นก็เล่นแต่ผมเนี่ย โอ้โห เจอ เหลือง เอาสักสิบอันพอ ดูไม่มีอะไรมากหรอกมั้ง นะไม่เป็นไร อย่าครับ พี่จ๋าครับผมขอคนหน่อยนะ ปกติทั้งหมดธรรมดานี่เลยข้าวผมไม่ค่อยได้ใช้เลย แต่เราต้องก็ว่าคนมา ต้องต้องการแบบต้องการมาก ต้องการมากมากถึงมากที่สุดอะนะ แกะอยู่ไหนกันหมด ก็ต้องมีซอมบี้ แล้ว ตอนแรกสตาร์ทคอ โอเค ซอมซอมบี้ก็น่าจะ hardcore กันหมดเลย แต่ นั่นแหละนะ สำหรับ hardcore ก็ ไปไปไป ท่านไหนหาพี่เหรอ พ่อหนุ่มมาหาพี่หน่อยพ่อหนุ่ม พ่อหนุ่มพี่ขอแกะหน่อย ก็จะ ผมว่า Minecraft มันเป็นเกมสร้างสรรค์นะ แต่ว่าที่ผมคิดว่าเกมสร้างสรรค์มากกว่า Minecraft มันคือ Garry's Mod นะ เขาคิดผมนะใครว่าไม่ก็ไม่ว่าเป็นไรไม่ว่ากันนะ สักครู่ อ๋อ สิบต้นก็ได้ ขอสิบต้นก็ได้ ทีนี้หายากยากนะ ก็ขาดอย่างเดียวครับ หาที่อยู่ใส่สักครู่ขอเป็นไกลดีกว่า จะแหลกไปหน่อยนะ แหลกไปหน่อยสักครู่เพราะว่า สแค่ ใช่แค่แค่ อ๋อโหลดแป๊บนึง เขียนไม่เอาอะ รู้สึกไม่อยากจะเลี้ยงเลย เฮ้ยอ่ายังไม่ดีคือ ทำไมมัน ดูแบบว่า เล็กๆจังวะต้องหาที่อยู่แล้วต้นมอต้นไม้หายไปไหนหมดเนี่ย อือหือ วิ่งก็ไม่ได้เลยมีแต่แกะ ต้องการ ให้จะบอกไม่เอานะ ก็เป็นแบบเกาะนะ นั่นใช่ด้วย ท่านผู้ชมครับ ถ้าเกาะอย่างนี้ไม่เอานะ ไม่เอานะ ไม่เอา เฮ้ยต้นมงต้นไม้โอ้ โอ้จะเอาจะไม่สำคัญซะแล้วสำคัญแล้วล่ะ โอ้ยต้นไม้ที่ตัดอยู่ไหนเนี่ย ต้นไม้จ๋าหาพี่เลยจ้าพี่ขอโทษแล้วค่ะ นั่นไงเจอละอ่ะ โอ้โหแอปเปิ้ล ต้องอยู่ตรงนี้เหรอ โอ้โหแบบนี่นี่ แดกก่อน เราต้องมาแดกก่อน กระโดดอาจจะ กระโดดวิดชุบอืมอืม อืมอืม นะ สักครู่ มีคนหลายคนบอกให้ผมเปิดเซิร์ฟ นะมันก็ นะเดี๋ยว ไม่รู้ผม ยังไงดี อยากไปทีหลังแล้วกันเดี๋ยว เราจะลงมาจะสามารถใต้ดินแล้วกันนะ อ๋อ อ่าตอนนี้ก่อนนะเพราะว่าแก้ธรรมชาติจะดีที่สุด อันนั้นก็ เอามาเป็น ป้าย อ่า แล้วนะ ขอ ทำบ้าน ตรงไหนดีตรงนี้แล้วกันนะ อ่า ได้แค่นี้ก่อนนะ มั้งนะ ออกกว้างกว่านี้นะ เออ อืม แค่นี้ก็พอแล้วมั้ง แค่นี้พอแล้วมั้งนะ ทำบ้านที่อยู่อาศัยไปเลยตรงนี้ ตรงนี้ไปเลยแล้วกันนะ เราต้องรีบทำกันแล้ว นะจ๊ะ นะจ๊ะ ไป รีบเลย รีบเลย ไม่เอาทำไมยังไม่ได้ อืม เอากวดไปก่อน อ่ะ หมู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 ไม่มีเหรอวะ เฮ้ย เดี๋ยวสักครู่นะเดี๋ยวผมต้องไปหาละ ไปหาหมูหาหมูละ เดี๋ยวมันจะ ไม่ดีภัยไม่ดีต่อสุขภาพนะ เดี๋ยวจะแกะ อะไรดีกดอะไรวะที่มาร์กจุดไว้ เฮ้ย ไม่มีซะด้วย ก็เดี๋ยว ขอไม่ไปไม่ห่างแล้วกัน แอปเปิ้ล แล้วจะ ปลูกให้ก่อน ใช่ร่มเย็นเป็นสุข ทุกชีวิตสดใส อังเกตจะเสพติด เดี๋ยวสักครู่ เอาให้มันโหลด มาเดินตรงอย่างเดียวเลยแล้วกัน อันนี้เราไม่มีอะไรมาก มีแอปเปิลหนึ่ง ลูกก็แตกเลย เฮ้ย อยู่ไหนกันหมด โอ้ ฟักทอง ฟักทองดีเยี่ยมเลย จะได้ทำหลอดรถไฟ ไม่ได้แล้วต้องทำท็อต ท็อตก็ดีเหมือนกันนะ น้ำมี แต่ว่า คือ อยากรู้ครับ หมูมันไปไหนหมดครับ ไอหมู เนาะเป็นไม่ได้นะ ถ้าเป็นไปได้นะผมอยากกินเนื้อ เนื้ออะไรนะ เนื้อแกะ ชื่อหมูมันหายไปไหน อืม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  หมูมันหายไปไหนหมดเนี่ยเย็นแล้วด้วย เฮ้ยผมได้ผมได้ยินเสียงอะไรอะ กลับเถอะแล้ว ผมไม่ได้ดูเวลาเลย มาเที่ยวเพลินแล้วนะ สวยละ โดนแน่เลยวะ วิ่งดิ ไปแล้วแบบผมมาวิ่ง วิ่ง ถ้าโดนซอมบี้นี่ หือ ถ้าตายในคลิปนี้ก็ ไม่มี part ต่อไปแน่ ครับท่านผู้ชม เฮ้ย part ต่อไปแน่ ไป ถึงยังวะ น่าถึงละ เชี่ยมืดแล้ว เชียเชีย โอ้ เอาละท่านผู้ชมครับ จะบอกว่า ผมต้องมุดลงไปใต้ดินเลยก็คือ เออ ไม่น่าเลย ไม่ ก็จะ ไม่ใช่อย่างนี้ก็เดี๋ยวขอจบคลิปไปแล้วแล้วกันแล้วคลิปหน้ามันจะอะไรมีอะไรมากมายก็เดี๋ยวไปชมกันเลย เดี๋ยวจะต่อกันดีวะ นี่ก็ ความสว่าง สว่างมากปรับมาก มันพอเห็นนะ จะโยนทำไม สักครู่เดี๋ยวผม ครับ โต๊ะครับวางไว้ ตรงนี้ก่อนละกัน คือ อะไรวะมา มาตามที่ขุดก่อนเลยอย่างแรก ค่ะ จะจะจะเฮ้ย ไม่ใช่อะไรอย่างเงี้ย เฮ้ยจะเหล็ก เฮ้ยโชคดีจัง ห้า หก เจ็ด แปดไป นี่ของกินด้วยเนี่ย สวยแล้วเนี่ย มีปะวะ น่าเสียดาย สลาม โอ้เบเบ ไปละบ๊ายบาย เจอกันคลิปหน้า